สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้ทางช่องก็ยังอยู่กันที่ทางธนาคารออมสินเหมือนเดิมค่ะ มีสินเชื่อบัตรเงินสดอีกหนึ่งสินเชื่อนะคะ มานำเสนอสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเงินทุนนะคะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในธุรกิจหรือใช้เป็นอุปโภคบริโภคนะคะ วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางธนาคารออมสินนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านไหน มาเปิดบัญชีหรือสนับสนุนให้พ่อแม่พี่น้องเป็นหนี้นะคะ แค่เป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องอาประชาชนที่กำลังมองหาสินเชื่อ หรือเป็นแหล่งความรู้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าท่านเข้าหลักเกณฑ์ที่ทางธนาคารเขากำหนดหรือไม่นะคะ มีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ สินเชื่อบัตรเงินสด Prima Card นะคะ เป็นบริการสินเชื่ออเนกประสงค์ในรูปแบบของวงเงินสินเชื่อหมุนเวียน เพื่อเป็นวงเงินสำรองให้ท่านนำไปใช้จ่ายในการอุปโภคบริโภคตามความต้องการค่ะ วงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้หรือไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะคะ คำนวณดอกเบี้ยตามจำนวนเงินและจำนวนวันที่เบิกใช้จริงในอัตราดอกเบี้ย หรือค่าธรรมเนียมค่าบริการอื่นๆที่ทางธนาคารประกาศในแต่ละขณะ และทางธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาอนุมัติวงเงินแก่ลูกค้าแต่ละรายตามหลักเกณฑ์ของทางธนาคาร หรือทางธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะวิธีการใช้วงเงินบัตรสินเชื่อเงินสดนะคะ ผู้ถือบัตรสามารถใช้วงเงินสินเชื่อบัตรเงินสดทางธนาคารออมสินได้ตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งอนุมัติวงเงิน และนำส่งสินเชื่อบัตรเงินสด Prima Card จากทางธนาคารโดยใช้บัตรร่วมกับรหัสพินที่ทางธนาคารได้จัดส่งให้ค่ะ เพื่อทำการอถอนเงินสดที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยเลือกรายการถอนประเภทบัตรเครดิตค่ะดูวงเงินนะคะ วงเงินสูงสุดไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้รวมต่อเดือน โดยวงเงินขั้นต่ำเท่ากับ สามหมื่น บาท และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ สำหรับค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีตลอดชีพนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าค่ะ สำหรับค่าธรรมเนียมในการใช้สินเชื่อบัตรเงินสด จี เอส บี Prima Card นะคะ สูงสุดไม่เกินร้อยละ ห้า ต่อปีค่ะ อัตราดอกเบี้ยและค่าบริการและค่าธรรมเนียมนะคะ อัตราดอกเบี้ยค่าบริการต่างๆ และค่าธรรมเนียมผิดนัดชำระหนี้รวมกันสูงสุดไม่เกินร้อยละ ยี่สิบแปด ต่อปีค่ะ ไปดูในส่วนของการชำระบ้างนะคะ หนึ่ง ค่ะ ชำระเต็มจำนวนนะคะ ตามใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายบัตรเงินสด นะคะ หรือ สอง ชำระบางส่วนหรือจ่ายตามจริงขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินตามใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายบัตรเงินสดแต่ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาทค่ะ ช่องทางการชำระเงินก็จะมีเคาน์เตอร์ทางธนาคารออมสิน เอ ที เอ็ม ธนาคารออมสิน ออมสินอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ออมสินไมโม ออมสิน Direct Debit นะคะ เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ Tesco Lotus และแคชเชียร์เซนเพย์ค่ะเรามาดูคุณสมบัตินะคะ ใครบ้างที่สามารถที่จะสมัครสินเชื่อบัตรเงินสดตัวนี้ได้นะคะ ก็จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป คนที่มีรายได้ประจำนะคะ ต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบ ปีค่ะ สำหรับใครที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ เจ้าของกิจการต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปีค่ะ สอง ต้องมีสัญชาติไทยค่ะ สาม ต้องมีอายุงานดังนี้ค่ะ ผู้ที่มีรายได้ประจำต้องมีอายุงานในที่ทำงานปัจจุบันตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปค่ะ สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระต้องมี ต้องประกอบอาชีพตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป แล้วก็เจ้าของกิจการนะคะ จะต้องดำเนินธุรกิจตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะสำหรับใครที่อยากสมัครนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเอกสารกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอกสารประกอบการสมัครสำหรับผู้มีรายได้ประจำค่ะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนนะคะ หรือสำเนาข้าราชการพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ สอง ต้นฉบับสำเนาสลิปเงินเดือน หรือต้นฉบับสำเนาหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ สาม Statement หรือสำเนาบัญชีเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือน พร้อมหน้าสมุดบัญชีระบุชื่อเลขที่บัญชีค่ะ สำหรับผู้มีอาชีพอิสระนะคะ เจ้าของกิจการมีอะไรบ้างล่ะ หนึ่ง นะคะ สำเนาบัตรประชาชนค่ะ สอง เอกสารแสดงการดำเนินธุรกิจ หนึ่ง ปีค่ะ สาม ต้นฉบับหรือสำเนาเอกสารแสดงรายได้ย้อนหลัง หก เดือน หรือเอกสารแสดงการเสียภาษีเงินได้หรือเอกสารอื่นๆค่ะ สี่ Statement หรือสำเนาบัญชีธนาคารในนามผู้สมัครย้อนหลัง หก เดือน พร้อมหน้าสมุดบัญชีที่ระบุชื่อและก็เลขที่บัญชีค่ะ ขั้นตอนการสมัครก็สมัครได้ทุกสาขาออมสินนะคะ ใกล้ๆบ้านของท่านได้ทุกสาขาเลยค่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับสินเชื่อบัตรเงินสด Prima Card ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่เข้าเงื่อนไขตามเกณฑ์ที่ทางธนาคารเขากำหนดหรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ทางธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ หรือจะอ่านรายละเอียดตามลิงก์นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังตามหาข้อมูลนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์รบกวนช่วยแชร์ไปให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้รับทราบด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ